กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวใจเพชรกล้าจนนะคะ กราบคารวะครูจิตอาสาทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ชื่อลดาวรรณเสรีเสถียรนะคะชื่อเล่นหุยรหัส64117เป็นนักศึกษาปริญญาตรีนะคะปีหนึ่งนะคะแล้วก็ อะไรวะ น่าจะโปโอเค
อายุค่ะ
อายุ63ปี น่าจะหมดแล้วเนาะ คือ ที่เมื่อวานนี้หุยเข้าไม่ได้หุยก็ตกใจอะนะเพราะว่าปกติก็เข้าได้นะหุยกดรหัสID เสร็จก็เข้าได้ก็กด passcode ก็เข้าได้เมื่อวานกด ID passcode เขาก็บอกให้อัปเดตหุยก็อัปเดตเขาบอกให้ลิงก์อะไรเนี่ยหุยก็ใส่เข้าไปมันไม่ถูกสักอันนึงหุยก็โทรหาหลานก่อน2คนไม่มีใครรับโทรศัพท์หาคุณแดงหา คุณลุล่าไม่มีใครรับสายสักคนโอ้ยตายแล้วเราหุยรู้ว่าคุณลูออนเนี่ยเข้ามารับการบ้านของนักเรียนนะ แต่หุยก็ต้องโทรเพราะหุยไม่รู้จะโทรหาใครอ่ะหุยก็เลยโทรหาคุณลูออนปรากฏว่าคุณลูออนได้ไม่ได้ยินเสียงหุยแต่หุยได้ยินเสียงคุณลูออนหุยเลยแบบโอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเพราะเมื่อวานเนี่ยหุยต้องเตรียมทำกับข้าวเพื่อไหว้พ่อแม่เนาะไหว้บรรพบุรุษอ่ะ เนื่องจากเป็นวันศาสตร์จีนแล้วก็เลยหยุดไปเลยก็โอ้ยทำยังไงวะพอวันนี้พอดีหลานเขาก็โทรมาตอนเช้าเราก็เลยคุยกันเขาก็เคให้ก็เลยลองดู ขอบคุณมากค่ะคุณลูออน ที่ส่งลิงก์มาให้ โอเคค่ะทีนี้การบ้านที่หนูจะส่งนะคะคือมันเกิดตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วน่ะคือวันศุกร์ที่แล้ว คือเป็นวันทุกวันศุกร์นะหนูจะต้องทำความสะอาดบ้านทั้งหลังเองอ่ะเพราะว่า ตอนนี้หลานเขาไม่อยู่หลานเขาไปอยู่กับน้องเขาที่ซีแอตเทิลเนาะ คือถ้าเขาอยู่เนี่ยหนูจะให้เขาทำความสะอาดห้องครัวแล้วก็ ถู นอกห้องนอนนะใน living room ทั้งหลายอ่ะทีนี้ พอเนื่องจากเราทำคนมันก็บอกไม่ถูกอะนะคือพอเราเริ่มทำคนเดียวเนี่ยเราก็ถูไปแล้วก็เห็นโอ้ยทำไมมันสกปรกจังวะ ตอนที่เราทำมันไม่เห็นจะสกปรกอย่างนี้แล้วเราก็มานึกได้ว่าโอ้ย เราสุขความสกปรกนี้เพราะมีแต่ตัวแจ้ที่ทำกับข้าวในห้องครัวเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้ย มันเราเนี่ยเหมือนกับว่า ดีลกันตัวต่อตัวระหว่างเรากับตัวเจ้ เราทำให้เขาทุกอย่างเลยนะเราแบบ มาเป็นเวลาหลายปีแล้วล่ะแต่ว่า เราก็ไม่รู้สึกอะไรนะเวลาทำความสะอาดบ้านแต่เมื่อวันเสาร์วันศุกร์ที่แล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราทำทำไมอ่ะเราทำแล้วเขาก็ด่าเราอยู่นั่นน่ะ แล้วเราก็ทำให้เขาทุกอย่างนะเราช่วยเขาเก็บเขาทำทุกอย่างทำมาหลายสิบปีแล้ว ทำไมเขาไม่รู้จักเปลี่ยนพฤติกรรมของเขามั่งอะไรเงี้ย เราบอก คราวนี้ถ้าเราได้ไปซีแอตเทิลนะเราจะทีนี้เราก็คิดได้ เรามีทางออกแล้วเราไปซีแอตเทิลเนี่ยเราจะ ไปถามหลานว่าเอ้ยข้าจะอยู่กับเองได้ไหม ข้าจะอยู่นี่นี่เลยให้ตัวเจ้นี่อยู่คนเดียวอยู่ที่บ้านคนเดียวดูซิว่าจะทำยังไง เราก็คิดนี่แหละวิธีที่ดีที่สุด แล้วเราก็รีบทำความสะอาดเนาะมันก็ผ่านไปคืนนั้นแหละหุยก็หลับไปสนิทไป พอเช้าขึ้นมาเนี่ยหุยก็เปิดไลน์ ของแพทย์วิถีธรรม ปรากฏว่ามันขึ้นมาหนึ่งของท่านอาจารย์หมอเขียวบอกว่า วิบากลายที่เข้ามานี่นะไม่ต้องไปกลัวมันหรอกสู้มันเลยคือถ้าเราไม่ยอมรับมันเนี่ย มันก็จะตามเราไปเรื่อยๆนั่นแหละ รับมันอย่างชื่นบานนะ เราก็บอก ก็ใช่สิเนี่ย เราก็บอก ถ้าเราหนีเขาแสดงว่าเราต้องทำอย่างนี้กับเขามาตั้งแต่หลายต้องเยอะมากอ่ะเราถึงได้เจอมาตั้งเป็นสิบสิบปีแล้วก็บอก เราจะหนีทำไมอ่ะแล้วเราจะเปลี่ยนทำไมอ่ะถ้าเราไปอยู่กับหลานหลานมันก็ไม่ได้ดีกับเราเหมือนกับตัวเจ้เหมือนกันเลยแหละแต่ว่า ตัวเจ้ยังได้เคยดูแลเราตั้งแต่เด็กๆแต่หลานเนี่ยเราดูแลมันตั้งแต่คลอดเลยจนปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ได้ appreciate อะไรเราเราก็ แล้วเราจะหนีทำไมอ่ะ แล้วตัวเจ้จะพึ่งใครอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเรารับมันซะก็สิ้นเรื่อง เรารับมันซะเพราะ ตอนวันศุกร์นั่นน่ะหุยก็คิดได้ว่าเพราะตัวเจ้ชัดถามว่า มึงอ่ะจะปลูกผักพืชไปทำไม มึงอยู่คนเดียวกินแค่นี้มึงจะปลูกไหมหุยก็บอกไม่ต้องยุ่งนะเพราะหุยเพราะลือไม่ได้รดน้ำให้วัวแล้วลือก็ไม่ได้ขุดดินอะไรให้วัวมีแต่ว่าทำทุกอย่างคนเดียวเองลือไม่ต้องยุ่งกับวัวได้ไหม เราก็ได้แต่บอกเขาแค่นี้ ทีนี้ เราก็ เราก็ไม่รู้จะปลูกผักทำไมนะตอนวันศุกร์นะปลูกทำบ้าทำไมวะเราก็ไม่อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่ พอฟังธรรมะท่านอาจารย์เสร็จบอก เราปลูกไป เราก็ไปแจกข้างบ้านก็ได้แจกพี่แจกน้อง หรือไม่ก็ขายไม่ก็แลกกับรีไซเคิลที่บอกว่าอยู่เก็บรีไซเคิลมาแลกกับของก็ได้แบบผลไม้กับผักของเราก็ได้ มันก็กลัวทำไมอ่ะ มันคิดออกหมดเลยนะแล้วเราก็แบบว่านึกถึงว่าแล้วหลานเหล่านี้นะ เราก็รับมันไปซะเพราะว่าเราคงจะทำกับเขามาตั้งแต่ชาติก่อนเหมือนกันไอ้ที่ด่าเขาด่าเราเราก็คงไปด่าเขาตั้งแต่ชาติก่อนมาเยอะแยะเลยแหละเราถึงต้องมาเจอในชาตินี้เรารับไปก็สิ้นเรื่องอ่ะเราจะได้มาหมดวิบากร้ายสักทีอ่ะเราก็คิดอย่างนี้นะเราก็แบบหุยก็โล่งเลยนะหุยก็แบบ บ้าอยู่ได้เราก็ทุกข์อยู่ตรงนั้นแบบโอ๊ย คือแบบใจไม่อยากจะไปเซียเตอร์แล้วก็อยากจะทิ้งกับเจ้แล้วก็ไม่อยากปลูกผักแต่พอคิดได้อย่างนี้นะโอ้โหก็แบบ คือมันจิตมันมาเลยอะนะแบบว่าเราก็แบบเตรียมที่แบบจะใส่ปุ๋ยอย่างนี้ทำอย่างงู้นเราจะเก็บอันนู้นไปให้ใครเก็บอย่างนี้ให้ใครคือสติสตังมันกลับมาเลยอะมันโล่งไปหมดเลยนะผมมีความรู้สึกโอ้โห ธรรมะท่านอาจารย์นี่ยอดเยี่ยมมากคือมันให้เราออกจากทุกข์ได้ทันทีอะนะหุยมีความรู้สึกหุยโล่งจริงๆอะแล้วหุยก็แบบ ก็ทำใจได้เลยอะแบบว่าบอกไม่ถูกอะนะแบบ อย่างหลานเรานี่เราก็แบบวางมันซะเถอะคือเราแก้เขาไม่ได้อะเพราะเขา30แล้วเขาก็ยังด่าเราเขายัง ตะคอกใส่เราอะไรเงี้ยยังหยาบคายนั่นเป็นกรรมของเขาที่เขาทำอะแต่เราจะต้องคุ้นเคยกับเขาเพราะฉะนั้นเมื่อเช้านี้เขาโทรมาเขาก็ตะคอกใส่เลยนะบอก อาโกทำอะไรอาโกอย่างว่าอย่างนี้โอ้ยบอกโอ้ยเอ็งใจเย็นๆใจเย็นๆนะข้านี่นะเขาก็แบบเข้าแล้วอย่างโน้นอย่างนี้คือ มองข้ามไอ้ที่เขาตะคอกใส่เราอะนะจนกระทั่งเขาค่อยๆซาเสียงลงซาเสียงลงแล้วค่อยๆก็บอกใช่กูพูดถูกกู passcode จำนวนเท่านี้เท่านี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ จนกระทั่งเขาซาเสียงลงอะเรามีความรู้สึกนั่นแหละเราก็น่าจะแบบเหมือนกับที่คุณลูกอ่อนบอกว่าเราต้องทำให้ความคุ้นเคยกับการตะคอกของเขา คือจิตต้องอยู่กับตัวนะไม่งั้นน่ะถ้าเราไปตามเสียงตะโกนของเขาหรือตะคอกของเขาเนี่ย สติเราก็แตกเราก็ ทะเลาะกัน คุยก็มีความรู้สึกโอ้โหยอดเยี่ยมอ่ะ <laughs> จบ <laughs> จบค่ะ โอ้ย เหมือนไม่ง่ายเหมือนที่กูรู้ออนบอกเลยนะ เวลาที่กูรู้ออนแบบเอาอย่างง้นอย่างนี้แบบโอ้ยโหแบบข้ามวันเลยนะไอ้เรื่องที่วันศุกร์นั่นแหละ แต่เราก็ไม่ได้ทุกข์นะแต่ มีทางออกแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดการเอง ทำมาตั้ง10 ปียังไม่รู้จักดีอีก
อนุโมทนาพี่หมุยค่ะ เป็นเนี่ย พอพี่หมุยพูดไปนึกถึงคำว่า พอสติมาปัญญาก็เกิดนะคะ นะ
ใช่ใช่
สติมาปัญญาเกิดนั่นนี่ก็เป็นคำที่เราเคยได้ยินทั่วไปนะคะแต่เนี่ย ปัญญาเกิดมาแก้ปัญหาที่ตอนนั้นเหมือนเป็นคำถาม เป็นสิ่งที่เราคิดไม่ออก มันบังอยู่ใช่ไหมคะ หลังจากที่
อืม
มีสตินี่แหละทำให้เรามามองแล้วก็แก้ปัญหาได้หมดทุกเรื่องเลยนะ
เออใช่
หมดทุกเรื่องเลยที่มันติดอยู่นะคะแล้วก็มันก็โล่งนี่แก้ได้ด้วยปัญญาของเราเองนะคะที่ปัญญาของเราเองแล้วพอเรา
ใช่
มีปัญญาเนี่ย ประเมินได้จากว่าได้ใช้ปัญญาตรงที่ว่าใจเราสบายขึ้นเลยจากการที่เปลี่ยนความคิดใช่ไหมคะเปลี่ยนความคิด
อืม อืม
จิตวิญญาณเราก็เปลี่ยนเลยโอ้มันโล่งโปร่งมาเลย เนี่ยแม้ว่าจะ พี่หมวยบอกว่าใช้เวลานานเหรอคะจริงๆถือว่าไม่นานนะ ไม่นานบางท่านน่ะ
ก็เลยหุยมันแบบมันเครียดมาหลายวันแล้วมีความรู้สึกว่า โอ้ยโอ้ยแต่ว่าเราก็ทำใจไม่ลงแล้วก็เออดีไหมวะดีไหมวะมันก็ทะเลาะกันอยู่ในใจว่าเออดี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 เพราะเราทำให้เขามาปีแล้วอันนึงทำตั้งแต่เด็กจนอายุ30เขาก็ไม่ได้ดีไอ้นึงแบบทำมาเป็นสิบสิบปีเขาก็ไม่ได้ appreciate เขาจะด่าเราทะเลาะกับเราเถียงกับเราทุกอย่างทำผิดกฎในบ้านทุกอย่างเฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มันก็เครียดอยู่นะมันคือมันอึมครึมอยู่ในใจแบบว่ามันไม่ได้สุขอ่ะมันทุกข์อ่ะแต่ว่าเราก็แบบเออทางออกนี่แหละทางออก
โอ้ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะมันต้องทุกข์ก่อนนะพี่หุยมันต้องทุกข์ก่อนมันถึงจะเห็นธรรม ถ้าพี่หุยไม่รู้สึกทุกข์มากๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มาหาทางออกใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
พอเราหาทางออกแล้วเราคิดได้เนี่ยได้ทางออกดังนั้นอ่ะเวลาที่
อืม อืม
บอกว่า5 วัน 10 วันเนี่ยมันเป็นเวลาที่ไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะเราเก็บมาเท่าไหร่แล้วเราเก็บมาเป็น10 ปี ค่ะ ตรงนี้น่ะพอเราทำได้แล้วเนี่ยพอกรณีอื่นๆมาอีก ที่มันจะโผล่มาอีกด้วยเหลี่ยมมุมอื่นน่ะพี่หุยก็ได้ประสบการณ์ของการ
อืม อืมอืมใช่ใช่
ปัญญาที่จะไปจัดการแล้วเราก็จัดการคล้ายๆกันได้เพราะว่ามันยังไม่จบนะคะมันก็ยังจะมีเหลี่ยมมุมมาเนาะตัวที่เราสั่งสมไว้อ่ะ
อืม อืมอืม
พอมีเกิดขึ้นมาเราก็จะความ ตัณหาของเรามันก็จะแสดงตัวออกมาใช่ให้เราจับได้ใช่ไหมคะ
อื
ดังนั้นอ่ะหนึ่งพี่หุยยินดีนะคะ
ม
ถ้าเราสัมผัสได้ว่ามันมีอะไรกระดิก อยู่ในใจของเราเนี่ยเรายินดีที่ได้เจออ๋อมีกิเลสตัวนี้อยู่ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเราก็เอาสติปัญญาของเรานี่แหละค่ะ มา อธิบายจัดการกับเขาซึ่งมันเป็นความคุ้มค่าของการที่พี่หุยได้ฟังมา ได้เรียนรู้มา ได้
อืม
ภาคเพียรติดตามฟังคำบรรยายของอาจารย์อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะติดตามหมู่กลุ่มอย่างต่อเนื่อง
คือแต่ก่อนนี่ฟังนะคะ
นั่นแหละมันเป็นจุดที่สร้างปัญญาของเรา
เออเออเออ
เราได้ดึงมาใช้ตอนสถานการณ์แบบนี้แหละค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
นั่นแหละก็คือที่เราทำมาเนี่ยที่เราทำมาแล้วเราได้มาใช้จริงด้วย แล้วก็ได้ผลจริงอ่ะว่าใจเราสบายขึ้นจริง
อืม
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นมาอีกพี่หุยก็ใช้รูปรอยเดิมเนี่ยได้ เพราะว่านี่เราสะสมไว้นะพี่หุยฟังมาเยอะแล้วนะคะ
อืมอืม
ฟังมาเยอะแล้วสะสมไว้เยอะเลยแหละในเหลี่ยมมุมที่จะตอบโต้กับกิเลสเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
ค่ะตรงนั้นน่ะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะแล้วก็เป็นการบ้านที่พวกเราขอแสดงความยินดีด้วยว่าพี่หุยรู้แล้วว่าเราสามารถใช้จิตวิญญาณของเรานี่แหละที่มีปัญญาเนี่ยไปจัดการได้แล้วเรารู้ว่าความคิดเท่านั้นน่ะที่ทำให้เราเป็นทุกข์ใช่ไหม มันไม่ใช่สถานการณ์ไม่ใช่เหตุการณ์ไม่ใช่คนอื่นด้วยเราไม่ได้คิดจะแก้คนอื่นแล้วพี่หุยไม่ได้คิดจะแก้คนอื่นแล้วใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืมอืม
ค่ะแก้ที่ใจเราอ่ะส่วนผู้อื่นพี่หุยก็มีคำพูดออกมาว่าเขาทำเขาก็ต้องได้รับไป
อืม
ตามนั้นเราก็เพียงแค่ว่ามี
อืม อืม
เมตตาปรารถนาดีกับเขา
อืม
กรุณาลงมือทำเท่าที่เราทำได้ ถ้าเราทำไม่ได้เราก็
อืม
เรามีสิทธิ์เท่านั้นอ่ะเราก็ยินดีกับสิทธิ์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้ลงมือทำหรือได้เมตตาแล้วก็ยินดีได้แล้ว
อืม อืม
อุเบกขากับเรื่องราวต่างๆของผู้อื่นได้
อืม
เป็นเรื่องเป็นการบ้านที่ดีมากเลยค่ะอนุโมทนากับพี่หุยค่ะ
สาธุ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอ่อนก็ขออนุโมทนากับอาหุยด้วยนะคะ สาธุค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเนาะฟังเราก็เห็นแล้วเพราะว่าอาหุยเรามาเชื่อเรื่องของวิบากกรรมนะคะมาเชื่อแล้วว่าเป็นวิบากกรรมใช่ไหมคะแล้วก็มา
อืมอืม
มองเข้ามาที่ตัวเองที่ทำใจที่ตัวเองไม่ได้ไปมองคิดจะแก้คนอื่นทุกทีแต่คิดแต่จะแก้คนอื่นมันก็เลยไม่จบสักที พอหันเข้ามาหา
ทะเลาะกันตลอด
ค่ะ พอหันเข้ามาแก้ที่ตัวเองโล่งเลยใช่ไหมคะ
อุ้ยกว่าจะโล่งก็นาน
ไปแก้ ไม่จบใช่ไหมคะ
วันหนึ่งอ่ะ
ค่ะนั่นแหละเพราะว่าเรา อาหุยพูดคำหนึ่งอาหุยว่ายอมชดใช้จะหนีไปไหนนี่มันวิบากกรรมเรา <laughs> ไปไหนเขาก็จะตามไปนะคะส่วนคนอื่นก็เป็นกรรมของคนอื่นเนาะกรรมเราก็เป็นกรรมของเราทีนี้อาหุยก็มาแก้ที่ตัวเองโอ้อนุโมทนาด้วยค่ะสาธุค่ะออนเห็นความโปร่งความโล่งเลยอาหุยเลยนะ
ใช่ใช้มันให้หมด ทุกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ